สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านสบายดีกันสุผู้สุคนเนาะพี่น้องมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษก็ได้คือเก่าแล้วค่ะในคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่สงสัยนะคะคือถามกันเข้ามาว่าเกี่ยวกับเรื่องของชาว Amish เนี่ยเขาอยู่กันอย่างไรในฤดูหนาว แล้วพวกสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่าเนี่ยเขาอยู่กันอย่างไร ทำไมที่นี่ถึงไม่ค่อยเห็นมีต้นไม้ใหญ่เลยนะคะอันนี้เกดก็เลยจะมาตอบให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้ในเพนซิลเวเนียที่เราเห็นหลักๆโดยทั่วไปนี่จะมีอยู่ประมาณ15ชนิดนะคะส่วนต้นไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยรวมทั้งหมดในเพนซิลเวเนียนี่จะมีมากถึง130กว่าชนิดนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประจำรัฐเพนซิลเวเนียเลยที่เราเห็นเยอะมากที่สุดจะมีอยู่2ชนิดนี่คือ ต้นสนนะคะต้นสน2ชนิดนี้ก็คือ Eastern Hemlock แล้วก็ Eastern White Pine ซึ่งต้นสน2ชนิดนี้ก็จะมีความแตกต่างกันแล้วก็การใช้งานก็แตกต่างกันนะคะอย่าง Eastern White Pine เนี่ยต้นความสูงของเขานี่ก็จะมากกว่า200ฟุตขึ้นไปแล้วก็สามารถมีอายุยืนได้ถึง500ปีเลยทีเดียว ในเรื่องของการใช้งานส่วนมากแล้วเขามักจะนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ส่วน Eastern Hemlock ความสูงของ Eastern Hemlock นี่ก็จะประมาณ100ฟุตขึ้นไป และก็การใช้งานส่วนใหญ่เขามักจะนำไปทำเป็น lumber ก็คือการนำไปทำเกี่ยวกับการก่อสร้างการสร้างบ้านหรือว่างานก่อสร้างต่างๆนะคะเพราะว่าเป็นไม้ที่เนื้อแข็งกว่า Eastern White Pine นะคะ แล้วก็ยังมี Sugar Maple ที่เราพบเห็นได้โดยทั่วไปซึ่งต้นไม้ชนิดนี้ก็มีการนำยางไม้ไปทำเป็น Maple Syrup นะคะ ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นสองข้างทางเวลาที่เกดขับรถผ่านในหลายๆคลิปส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ใน private property นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไม่ใช่ป่าสงวน ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะจะอยู่ในเขตป่าสงวนหรือว่าอุทยานแห่งชาตินะคะซะส่วนใหญ่ส่วนต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะก็จะขนาดนี้จะไม่มีต้นไม้ใหญ่ ในเรื่องของสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกวางนี่ก็คือสัตว์ป่าตามธรรมชาติซึ่งเขาก็จะหากินตามธรรมชาติเขาสามารถดำรงอยู่ได้ในฤดูหนาวเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เขาสามารถปรับตัวได้ในสภาพแวดล้อมซึ่งอยู่ในเมืองหนาวนะคะ ตามปกติแล้วกวางเหล่านี้เขาจะออกมาหาอาหารกันในช่วงเช้ามืดแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ แต่ในสภาพที่มีหิมะตกปกคลุมเยอะเยอะอย่างนี้ เขาก็จะออกมาหาอาหารกันทั้งวันให้เราเห็นทั้งวันเลยก็ว่าได้ เพื่อช่วยให้ร่างกายของเขานั้นอบอุ่น และเวลาที่เขาไปเลดาวนะคะ เวลาที่เขานอนเนี่ยเขาก็จะหาต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มนะคะ ใต้ต้นไม้เพื่อที่จะช่วยให้ความอบอุ่นกับพวกเขา แล้วก็ยังมีสัตว์ป่าที่จำศีลนะคะ อย่างหมีนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็คงทราบกันดีว่าหมีเขาจำศีลในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นเวลาหลายเดือน แล้วก็ยังมีกราวฮอก ซึ่งเราเรียกว่ากระรอกดินนะคะ นี่ก็เป็นสัตว์ที่จำศีลอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วในฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาก็จะตื่นขึ้นมาหาอาหารอีกครั้งหนึ่งค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นรอยเท้านี่ก็คือรอยเท้าของกวางนะคะ นี่แหละค่ะ เขาก็จะอาศัยอยู่ตามป่าลักษณะนี้นะคะ หลบอยู่ใต้ต้นไม้พุ่มไม้ลักษณะนี้นะคะ เวลาที่เขานอน ในด้านของสัตว์เลี้ยงต่างๆ อย่างเช่นวัว ไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อหรือวัวนมนะคะ เขาก็จะมีอาคารให้ ซึ่งเขาเรียกกันว่าบานนะคะ ซึ่งในฤดูหนาวพวกวัวเหล่านี้เขาก็จะเข้าไปอยู่ในอาคารนะคะ ส่วนในฤดูร้อนเนี่ยส่วนมากแล้วเขาก็จะปล่อยไว้ข้างนอกเลยนะคะ แต่ส่วนวัวนมเนี่ย ในบางฟาร์มที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะคะ เขาจะสร้างอาคารค่อนข้างดีนะคะ เป็นอาคารปิด ซึ่งจะมีฮีเตอร์นะคะ ก็คือเครื่องทำความร้อนให้ด้วยนะคะ ส่วนฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นโรงเรือนปิด ซึ่งก็มีระบบต่างๆนะคะ ซึ่งทำตามมาตรฐานของเขาค่ะ บริเวณแถบนี้มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมายหลากหลายชนิดนะคะ อาทิเช่นกวางเราจะเห็นได้มากมายนะคะ แล้วก็หมี แล้วก็ raccoon groundhog แล้วก็ bobcat bobcat นี่ลักษณะจะคล้ายๆแมวนะคะ แต่ว่าจะตัวใหญ่แล้วก็ค่อนข้างดุร้ายอยู่นะคะ วิถีชีวิตของชาว Amish ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนหรือว่าฤดูไหนๆ เขาก็ยังคงใช้ม้าของเขาเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปในที่ต่างๆในละแวกแถบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เขาต้องการที่จะไปในที่ที่ไกลออกไป ม้าไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ เขาก็จะจ้างให้รถยนต์พาไปนะคะ ในเรื่องของอาหารชาวออมิชเขาคงไม่จำเป็นจะต้องมากังวลเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนเขาจะปลูกพืชผักต่างๆนี่คือเยอะมากๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีการถนอมอาหารด้วยวิธีต่างๆของพวกเขา และเขาก็เลี้ยงสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไก่เป็น วัวเป็นหมูเป็นอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำปศุสัตว์เยอะนะคะก็คงไม่จำเป็นจะต้องวอรี่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารสำหรับพวกเขานะคะ เด็ก2คนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นลูกของชาวออมิช ซึ่งบ้านของเขาอยู่ตรงเนินเขาลงไปทางฝั่งนู้น ซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านของเรามากสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งครอบครัวนี้เขามีลูกด้วยกันมากถึง 12 คน อันนี้เกดทราบมาจากเพื่อนบ้านนะคะ โดยส่วนตัวแล้วไม่เคยได้ถามเขาว่าเขามีลูกกี่คนนะคะ นี่เขาคงเดินมาจากบ้านของญาติของพวกเขา ซึ่งก็อยู่ทางด้านเนินเขาอีกฟากหนึ่งนะคะ การแต่งกายหรือแม้กระทั่งการตัดผมก็จะเป็นไปตามรูปแบบของพวกเขา เขาจะไม่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเหมือนของพวกเรา หรือว่าตัดผมในรูปแบบแฟชั่นอะไรต่างๆเหมือนพวกเรานะคะ อย่างที่เกดเคยได้กล่าวไปแล้วว่ากลุ่มชาวออมิชเขาอาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆในหลายรัฐของอเมริกา ซึ่งในแต่ละชุมชนนะคะ เขาจะมีกฎของเขา ซึ่งกฎแต่ละชุมชนนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป และถ้ามีชาวออมิชคนไหนหรือครอบครัวไหนที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกลุ่มนั้นๆ พวกเขาก็จะถูกขับออกจากกลุ่ม และจะไม่ได้รับการ support ใดๆจากกลุ่มนั้นอีกต่อไป และถ้าเกิดมีชาวออมิชคนไหนหรือครอบครัวไหนที่ไม่ชอบกฎกติกาของกลุ่มที่พวกเขาเข้าร่วม เขาก็จะย้ายไปอยู่กับกลุ่มอื่นๆ ซึ่งนั่นก็หมายถึงเขาต้องย้ายที่อยู่อาศัยบางครอบครัวถึงขั้นต้องย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่น เพื่อที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มใหม่ แต่บางครอบครัวก็ถึงขั้นเลิกจากการเป็นชาวออมิชและหันมาใช้ชีวิตแบบพวกเรา เนื่องจากพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะอดทนปฏิบัติตามข้อกำหนดและกฎกติกาของกลุ่มนั้นได้อีกต่อไป ส่วนในเรื่องการทำความอบอุ่นให้กับบ้านในช่วงฤดูหนาวของชาวออมิช พวกเขาจะใช้ไม้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ไม้ฟืนกันซะมากเลยค่ะ และก็ใช้แก๊สนะคะ เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มค่ะ แต่พวกเขาก็ใช้ generator นะคะ หรือว่าเครื่องปั่นไฟนั่นแหละนะคะ คือเครื่องปั่นไฟนี้เขาจะเอามาใช้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ที่เขาใช้สำหรับ buggy นะคะ ที่เป็นรถลากนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นที่เขานั่งแล้วก็มีไฟกระพริบกระพริบนั่นแหละนะคะ ก็คือเขาใช้แบตเตอรี่ อย่างที่เกดเคยได้กล่าวไปในหลายๆคลิปนะคะว่าบ้านของพวกเขาจะไม่ใช้ไฟฟ้า เพราะพวกเขาไม่ต้องการใช้เทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่นพวกทีวี คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สามารถให้พวกเขาเนี่ยเห็นโลกภายนอกนะคะ พวกเขาจะไม่ใช้สิ่งเหล่านี้ เพราะพวกเขาจะอยู่ในกลุ่มของพวกเขาจะใช้ชีวิตในแบบของพวกเขา เขาไม่อยากจะให้เด็กๆของพวกเขานี่เห็นสิ่งต่างๆในโลกภายนอกนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เด็กๆเหล่านี้อายุครบ 16 ปี เขาจะได้รับอิสรภาพนะคะ จะได้รับ freedom จากพ่อแม่ของพวกเขา พ่อแม่ของพวกเขาจะอนุญาตให้เขาออกไปใช้ชีวิตในโลกเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปนะคะ สามารถไปดูหนังฟังเพลง สามารถ ไปลองขับรถหรือว่าไปเล่นกีฬาต่างๆกับเด็กๆทั่วไปอย่างพวกเราได้นะคะ แต่พอถึงอายุ 18 เขาจะต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกใช้ชีวิตในรูปแบบไหนนะคะ จะใช้ชีวิตในแบบของพวกเราหรือว่าจะกลับไปใช้ชีวิตในรูปแบบของชาว Amish สำหรับคลิปนี้เกดต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่านคงจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ